สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้กับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งและทุกๆท่านที่รักน้องอุ๋งอิ๋งและที่คอยส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์ให้น้องอุ๋งอิ๋งที่ยังไม่ทราบข้อมูลข่าวสารนี้นะครับเกี่ยวกับกิจกรรมทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กจัดขึ้นมาเป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่าขวัญใจสายหน้าฮ้านทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กได้มีโพสต์กิจกรรมนี้เมื่อวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาเวลา 8:08 น.มีข้อความข่าวสารดังนี้นะครับคุณเท่านั้นที่เป็นคนตัดสินขวัญใจสายหน้าฮ้านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการโหวตศิลปินในดวงใจท่านได้รางวัลศิลปินขวัญใจสายหน้าฮ้านจากคลื่นวิทยุลูกทุ่งเน็ตเวิร์กโหวตในแอปพลิเคชันลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเท่านั้นโดยใช้แต้ม100แต้มต่อ1โหวตกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง 30 เมษายน 2566 ทุกๆการฟัง 1 นาทีเท่ากับ 1 แต้มซึ่งในกิจกรรมนี้มีทั้งหมด 10 ศิลปินด้วยกันนะครับจะมีท็อปนรากรเต้าหยองบอยสิริชัยนกพงศกรบูธจักรพันธ์แอนอรดียูกิเพ็ญนภาก้อยชาลินีบาสปัทมนันท์และน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและล่าสุดนะครับทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กได้สรุปคะแนนโหวตในวันที่ 19 ออกมาแล้วนะครับโดยมีโพสต์ออกมาเมื่อวันที่ 20 เมษายนเวลา 9 นาฬิกานะครับมีคะแนนดังนี้บาสปัทมา 0.57% บูธจักรพันธ์ 1.05% บอยสิริชัย 1.17% นกพงศกร 1.77% ก้อยชาลินี 1.91% ท็อปนรากร 2.03% ยูกิเพ็ญนภา 2.76% แอนอรดี 3.96% เต้าหยอง 18.52% และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง 66.26% FC แฟนคลับทุกๆท่านท่านยังสามารถเข้าไปร่วมโหวตให้กับน้องอุ๋งอิ๋งและศิลปินที่ท่านรักในกิจกรรมนี้ได้ตลอดเวลานะครับจนกว่าจะถึงวันที่ 30 เมษายนนี้เท่านั้นสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับหากมีการอัปเดตเพิ่มเติมผมจะนำมาส่งต่อให้กับทุกๆท่านได้รับทราบขอขอบคุณข้อมูลจากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ